สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Master Copy Trading ที่ชื่อว่า ict smc Strat x สองร้อย นักเทรดจากประเทศกัมพูชา ที่ผลงานในช่วงหลังถือว่าน่าจับตามองทีเดียว เพราะในเดือนล่าสุดเพียงเดือนเดียว สามารถทำกำไรได้สูงถึง ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์และถ้ามองย้อนในกรอบ สาม เดือน ตัวเลขรวมพุ่งขึ้นไปถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สะท้อนให้เห็นถึงสไตล์การเทรดที่เน้นหาจังหวะแรง และกล้าตัดสินใจในช่วงเวลาที่เหมาะสม ปัจจุบันมีนักลงทุนที่เลือก Copy สัญญาณของเขาแล้วกว่า สามร้อยสี่ คน แม้จะยังไม่ใช่จำนวนที่มากที่สุด แต่ก็บ่งบอกได้ว่าเริ่มมีผู้ติดตามและให้ความไว้วางใจในกลยุทธ์ของเขามากขึ้นเรื่อยๆ โครงสร้างค่าธรรมเนียมแบ่งกำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับมาสเตอร์ส่วนใหญ่ นักลงทุนจึงสามารถเก็บผลตอบแทนสุทธิได้มากขึ้น ด้านกลยุทธ์ เขาโฟกัสการเทรดที่ XAU USD และ Gold ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีความนิยมสูงและผันผวนแรง เหมาะกับสายที่ชอบโอกาสจากการเคลื่อนไหวเร็วของตลาด การเลือกทองคำเป็นสินทรัพย์หลัก แสดงถึงความถนัดและประสบการณ์ในการอ่านแนวโน้มตลาดอย่างชัดเจน สำหรับใครที่กำลังมองหามาสเตอร์ที่ให้ผลลัพธ์แรงในช่วงสั้น มีค่าธรรมเนียมไม่สูง และเน้นการเทรดทองคำโดยเฉพาะ ict smc Strat x สองร้อย คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ก็อย่าลืม การลงทุนมีความเสี่ยง ผลลัพธ์ในอดีตไม่สามารถการันตีอนาคตได้ หากสนใจ Copy สัญญาณของ ict smc Strat x สองร้อย สามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ